ดึงแล้วบ่
ไกลวะ
ดึงแล้วบ่ ฮะ
ไกลวะ
ตึกบ่
โอ้ยมันติดหรอก มันติดต่อ
ปลามันดึงเขาแล้วปลามันดึงเขาในตอแล้ว
ใครใครเขาเนาะ ต้องดึงออกไหมบ้างวะ น้ำเต้านี่สองพันกันอยู่
หนึ่งตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งแหน่หุย
โอ้ มันไปที่ที่ สุดแล้วบ่
สุดแล้วจะจะปล่อยแค่นั้นล่ะบ่โฟมใส่ห่างกันแฮง
อืมบ่เรียกมันเวยขึ้นไปสิ
ฮะ
อ่าฮะเดี๋ยว
สุดแล้วบ่
มันติดต่ออีกบ่มันที่ของต่อดี
ป่า
ปลามันดึงเข้าไปแล้ว
ปลาใหญ่บ่
อ่า พูดนะอุ้ย
ปลาบึกว่ะปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกบ่
โอ้ยดึงบึกกินนะ
ฮะ
บึกนี่
ไหน
บึกนี่ นั่นแหละ
บึกใหญ่บ่
อืม
ไหนคือออดออดออดอยู่แม่นบ่
บึก
บึกบึกไงวะ
เอาแล้วครับ
เนี่ย
ปลาบึกดึงแล้วครับ
มันติดบ่มันติดต่อบ่
อืมบึกนี่มัน
เดี๋ยวต้องดึงข่าวล่างก่อนเดี๋ยวไปค่อยครับ
บึกใหญ่ติดแล้วครับพี่น้อง ดึงสู่มืออยู่
บึกต่อโอ้ติดต่อว่ะเฮ็ดจังไดล่ะเคสได้
หมดบ่ โอ้ยมันเส้นสุดบ่แม่นบ่เนี่ย
หืม
สุดบ่แม่นบ่เนี่ย
แหม ดึงเลยบ่
อืม
เอาขึ้นมาให้ได้เด้อขึ้นมาให้ได้เด้อ
จะดึงข่าวข่าวล่างทั้งหมดได้บ่ดึงสาวสาวขึ้นได้บ่ข่าวล่าง
ยิง
มันติดติดโฟมมันเป็นบ่โฟม
เสาเลย
ฟอมอยู่ใต้เรือพี่ดึงฟอมออกมาก่อน
ขาด
กูติดต่อขึ้นแหนมเลยเนาะแต่ โอ้บ่ออกว่ะ
ปลาบึกใหญ่ดึงเข้าไปครับ
หลังมาต่อกัน นี่อะไร
เดี๋ยวพี่น้องผมซอยเพิ่นก่อนเด้อ
ดึงได้แล้วมันติดต่อเนี่ยช่างนี้ก็แน่นตึกเลยนี่บ่ ได้ได้ ลูกปล่อยไปก่อนบ่
อืม
ฮะ
มีปลาดอก
ไปก่อน
นี่แหละหลุดแล้ว ของต่อนี่
เออ
ฮะไป
ต้องดึงสุดที่ เดียวแล้ว อัดอัดอัดเมื่อกี้นี่
ไป เดินหน้าต่อครับ ปลาบึกรุดแล้วครับ
โฟมใหญ่เอาทีมยังโฟมหน่อยๆนึงนะ